สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำเตา ถ่านนะครับ ให้กลายเป็นเตาน้ำมันพืชเก่านะครับ โดยที่ เราใช้กระป๋องนะครับ ก็วิธีการทำก็ไม่ยากครับ เราตัดกระป๋องก็ความสูงนะครับ ก็ประมาณ 2 นิ้วนะครับ เอาวางไว้ที่กลางเตาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ตัดกระดาษลังนะครับ ให้ความสูงนะครับของ กระดาษเราประมาณ เกือบ 2 นิ้วนะครับ จากนั้นก็ทำการพับนะครับ ม้วนนะครับ นี่ครับ เมื่อม้วนก็จะได้มาออกลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปใส่ไว้ ในกระป๋องของเราครับ ก็จะเป็นกระป๋อง สังกะสีนะครับ จากนั้นก็นำน้ำมันพืชเก่านะครับ ที่เราทิ้งแล้วนะครับ ที่ เราเก็บไว้นะครับ อย่าไปทิ้งนะครับนำมา เป็นเชื้อเพลิงครับสำหรับ ฉุกเฉินนะครับ ในยามที่ แก๊สเราหมดนะครับ เราก็สามารถทำอาหารได้นะครับ นี่ครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการจุดไฟได้เลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการจุดไฟนะครับ ให้เขาติดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟเราก็เริ่มติดแล้วนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ที่เราอาศัย กระดาษลังลงไปนะครับ ก็เพื่อเวลาน้ำนะครับ หยดลงไปนะครับ ก็จะไม่ทำให้ ฟู่หรือว่าระเบิดขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้น้ำมันพืช อย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะ น้ำหยดใส่แล้วอาจระเบิดขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นวิธีการนะครับทำ ไว้ ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ได้ครับ สังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือกับครอบครัวนะครับ ก็วิธีนี้นะครับก็ ใช้ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ หม้อหรือกระทะเราก็อาจจะดำหน่อยนะครับ เพราะว่า ไฟเขาเผาไหม้ ความร้อนไม่เต็มที่นะครับ แต่ก็เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เจียวไข่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะ ความร้อนก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่า ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ก็โอเคนะครับ นะครับ ก็เป็นแปลงเตาถ่านนะครับ ให้เป็น เตาน้ำมันพืชเก่านะครับ ง่ายๆนะครับ ด้วยกระป๋องสังกะสีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ